สนับสนุนโดยเซเป้บิวตี้ดริงความสวยดื่มได้เซเป้บิวตี้ดริง ครบจริงได้ใจต้อง iMobile เท่านั้น
เราเนี่ย
มีอาวุธที่
มีดาบวิเศษอะไรอยู่ในมือแล้วนะเราทำอะไรก็ได้เลยนะฮะ ยิ่งคนนั้นมีทักษะมากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งอันตรายเลยนะ เขาจะทำอะไรก็ได้เลยทำให้คนเกลียดคนนี้ทำให้คนรักคนนี้ที่มันจะปฏิวัติคนคนนั้นได้เลยอ่ะ
ครับ ตอนที่เข้าไปเรียนนิเทศศาสตร์จุฬานั้นด้วยความที่ว่าพี่เก้งบอกว่าเป็นอาชีพที่สมัยก่อนคนอาจจะมองว่ามันต้อยต่ำผมเชื่อผู้ใหญ่
ครับ ครับ
คุณพ่อคุณแม่ล่ะ
ฮะฮะ
คงไม่อยากว่าเอ้ยแล้วลูกฉันจบไปจะไปทำมาหากินอะไร
วันที่ผมเอ็นติดนิเทศเนี่ยคุณแม่เดินมาแล้วก็มาลูบหลังแล้วคือน่าเศร้ามากครับไม่เป็นไรนะปีหน้าเอ็นใหม่ได้ <laughs> คือผมเข้าใจเลยนะว่านิเทศศาสตร์มันสำหรับในปีนั้นนะฮะมันไม่มีตัวตนจริงๆอ่ะผมบอกยายว่าติดนิเทศศาสตร์ยายบอกอ๋อศึกษานิเทศเหรอ <laughs> ครูแนะแนว พอเข้าไปเนี่ยมันค่อยๆค้นพบฮะอาชีพสื่อสารมวลชนเนี่ยมันมีอิทธิพลที่รุนแรงต่อสังคมเป็นสายใยของสังคมซึ่ง
เนี่ย
เราไม่เห็นภาพเลยนะฮะ แล้วเผอิญมันจะมีแบบว่าก็มีรุ่นพี่ ชวนไปพากย์เทปคาสเซ็ต
ครับ
ชื่อโจ๊กจักรจีเหมือนกับ โจ๊กสั้นๆที่ดูแบบลามกลามก
อ๋อโจ๊ก
ทันทีที่เราแค่เราไปอัดเสียงในกับไมโครโฟนแต่ว่า มันได้คลอดออกมาเป็นเทปเล็กๆ 500ชุดซึ่งมันกำลังจะ
จะที่ จำ
แพร่ออกไปแล้วเราก็นึกว่าในเทปแต่ละอันถ้าเรามีแบบกล้องวงจรปิดติดอยู่เนี่ยโอ้โหมันไปแบบ
กระจายไป
มันไม่รู้ไปไหนเลยนะฮะทันทีที่เดินกลับมาคณะเรา ก็รู้สึกหน่อยๆว่าเฮ้ย นี่เรากำลังไม่รับผิดชอบต่อสังคม พอขึ้นปี2ผมลองทำ มันเป็นสไลด์รับน้องอะฮะ
ครับ
ปกติเวลารับน้องปี2รับปี1เนี่ยมันก็จะต้องถ้ารุ่นผมก็เอารุ่นพี่ที่เป็นผู้ชายมาเต้นกำลำเคียวอะไรก็ซึ่งผมเนี่ยเต้นไม่เป็น
ครับ ครับ
ผมก็เลยมาปรึกษากับพี่กรอย
พี่กอยอ๋อ
คือพี่กอยเนี่ยแบบสนิทกันมากเรามาทำเป็นแบบสไลด์ผีกันดีกว่าก็มานั่งเขียนแล้วก็ถ่ายให้เป็นแบบผีๆอ่ะแล้วก็ฉาย
พี่กอยใส่แว่น
น้องใหม่ที่เข้าน่ะ ค่อยๆเข้ามารวมตัวกันรวมตัวกันแล้วก็เหนียวเสื้อกันแบบกลัวมากพอทันทีที่ไฟเปิดอ่ะน้องร้องไห้กันผมก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ย
ทำให้
ก่อยไอ้ที่เรานั่งเทียนเขียนอะไรกันเมื่อเช้าเมื่อวานนี้
เล่นๆโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันทำให้เกิดไอ้อย่างนี้ได้ด้วยว่ะก่อยเนี่ยมึงดูดิ น้องเหนียวเสื้อกันขาดเลยนะ ผมอยากทำหนังไทยไงแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ทำพอตอนจบเนี่ยมันไม่รู้จะเข้าวงการหนังไทยยังไงฮะตอนในคณะเราก็เรียนแต่ทฤษฎีภาพยนตร์ใช่ไหมฮะ
ครับ เออ ครับ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปทำอะไรในกองถ่ายจริงๆ
ครับ
แล้วเราก็รู้ว่าโอ้โห การถ่ายหนังไทยจริงๆอ่ะมันแบบมันเป็นอาชีพไม่ได้เลยอะฮะก็ไม่รู้จะเข้าไปยังไง
เออ
ตอนนั้นพี่นินเขาตั้งบริษัทแล้วเขาก็ตามผมมาทำมิวสิกวิดีโอเพลงแรกเนี่ยให้พี่ปั่นชื่อเพลงฝันที่หลุดลอยแล้วผมก็ออกไปถ่ายผมก็ไปถ่ายพี่ปั่นถ่ายพี่ปั่นขี่จักรยานพี่ปั่นนู่นนี่เสร็จตัดต่อเสร็จแกมาดูเสร็จแล้วพี่นินก็บอกว่าไอ้นี่ไม่ใช่มิวสิกวิดีโออ่ะผมก็งงว่ามันไม่ใช่ได้ยังไงแกก็บอกว่าพี่ปั่นไม่ได้ร้องเพลงเป็นภาพไปเรื่อยๆจนจบ
อ่าถูกคนเลย ขี่จักรยานอ่ะ
แล้วพี่นินก็บอกว่าอย่างนี้ใส่เพลงอะไรเข้าไปมันก็เป็นเพลงนั้นได้หมดเลยอ่ะ
เออเออ
ผมก็จริงว่ะก็เลยเริ่มเข้าใจแล้วก็ค่อยๆทำเพลงต่อมาทำเพลงต่อมา
เสียงดังจากหัวใจ เศร้า ส่งรักไปสู่เธอ เธอคงไม่รู้ ว่ารักเสมอขอเธอจงเห็นใจ
เราทำงานในขณะที่ไม่มีคู่แข่งเนี่ย
ครับ
โอ้โหพอปลายปีนี้ผมกวาดรางวัลอย่างเดียวเลยฮะแข่งกับพี่นิกอ่ะพี่นิกแกรมมี่
อือฮะ ครับ
ก็แข่งกันอยู่2คนมีอยู่แค่นี้ฮะ
ครับ
แต่ว่ามันก็เป็นทางให้ผมได้เริ่มมาทำงานโฆษณา
ครับ
ก็คือมีครีเอทีฟโฆษณา
เข้ามาก็เป็นผู้กำกับโฆษณาเลยนะตอนนั้นกำกับโฆษณาแรกโฆษณาอะไรครับ
ใช่ เซ็นทรัลมั้งฮะ
เซ็นทรัล
คือตอนนั้นมันมีครีเอทีฟ ที่ฮอตมากคุณเก้งปานตอบเขาก็ทำงานเซ็นทรัลอยู่อะฮะเขาก็ตามผมไปทำแล้วก็เลยได้เข้าไปลองทำ
ครับ ครีเอทีฟเขาบอกว่าเราว่าอะไรครับอยากได้งานแบบไหนนะตอนนั้น
เขาคงรู้สึกว่างานมิวสิกวิดีโอผมมันดูแปลกๆวัยรุ่นวัยรุ่นแล้วก็มันไม่สมบูรณ์แบบมั้งฮะงานมันก็ แปลกๆหลุดๆบ้างดูไม่ค่อยมี องค์ประกอบที่จะสมบูรณ์นักอะฮะ
ครับเป็นของใหม่
มันกลายเป็นสไตล์ขึ้นมามันกลายเป็นของใหม่มันเหมือนแบบ
เออ
เฮ้ยมันเป็นแฟชั่นโดยที่ผมไม่รู้ตัวฮะแต่ว่าดีใจ
ครับ
ที่ ไอ้ความฝันของผมมันใกล้ขึ้นมาอีก step หนึ่งอ่ะคือ พอทำโฆษณาเนี่ยมันเปิดโอกาสให้เราได้ใช้กล้องเดียวกล้องถ่ายหนังกล้องเดียวกับที่
ที่เขาใช้ถ่ายภาพยนตร์
ใช่ได้ใช้ไฟชุดเดียวกันได้เข้าไปในแลบ ที่ตัดต่อเหมือนกับภาพยนตร์ใหญ่ๆอะฮะ
ในบรรดาผู้กำกับเองทุกคนให้เป็นเสียงเดียวกันว่าหนังที่พี่เก้งทำเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็มีคุณค่าจริงๆคือสิ่งที่เราคิดมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดอะหรือว่าเราหวังไว้อย่างเงี้ยเพราะว่าหนังมันขายไม่ออกขายไม่ได้เนี่ยตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็คือว่ามันอาจจะยังไม่ง่ายพอผมยังเข้าใจคนที่เดินอยู่ตามถนนอย่างนี้ยังไม่พอ